เพื่อนๆนะครับจะเห็น รถไฟขบวนสินค้านะครับที่ เจ็ดสองหกนะฮะจอดซุ่มอยู่ตรงนู้นนะครับ เพื่อรอให้ขบวน สองหกสองนะครับผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขบวนที่เจ็ดสองหกนะครับ ท่าม่วง ท่าเรือน้อยโกสินารายณ์ หัวบางซื่อหัวตะเข้นะครับ กำลังเดินช้าๆนะครับเพราะว่ารอให้ขบวน สองหกสองนะครับที่เข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับเคลื่อนตัวออกก่อนนะครับ แล้วขบวนที่สินค้าที่ เจ็ดสองหกนะครับก็จะเดินเครื่องตามไป เข้าหลีกที่ทางสองนะครับรอให้ ขบวนรถโดยสารหมดก่อนนะครับกว่าขบวนนี้จะได้ออกอีกทีนะครับก็สามทุ่มกว่านะครับ นี่นะครับขบวนสินค้าเจ็ดสองหกตู้คอนเทนเนอร์นะครับเดี๋ยวจะเข้าจอดที่รางสองนะครับที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ กว่าจะได้ออกเคลื่อนเคลื่อนขบวนอีกครั้งนะครับก็ ราวๆสามทุ่มกว่าๆนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับสี่หนึ่งสามเจ็ดนะครับ เดี๋ยวจะเข้าหลีกที่รางสองนะครับที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวต้องผ่านประแจหมายเลขสิบนะครับย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับเพื่อเข้าทางประธานนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวน เจ็ดสองหกนะครับบรรทุก ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ จากท่าม่วงท่าเรือน้อยโกสินารายณ์ ไปบางซื่อไปหัวตะเข้นะครับ สังเกตนะฮะเจ้าหน้าที่ที่ ชุมทาง หนองปลาดุกนะครับส่งสัญญาณไฟฉายนะครับ ส่งไฟเขียวสัญญาณไฟเขียวมาแล้วนะให้เขาจอดที่ทางสองของ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับเพราะว่าขบวนนี้จะออกอีกทีนะครับ หลัง ขบวนแปดสิบห้านะฮะด่วนที่แปดสิบห้าขบวนสุดท้ายนะครับมาสามทุ่มกว่าๆนะครับ ถึงจะ ปล่อยขบวนเจ็ดสองหกนะครับเข้ากรุงเทพต่อนะครับ ไปบางซื่อไปหัวตะเข้นะครับ เห็นไหมสัญญาณไฟ ส่งให้ขบวนเจ็ดสองหกทราบว่า ทางสะดวกนะฮะเข้ารางสอง ผ่านประแจหมายเลขสิบ นะครับแล้วก็หมายเลขเก้านะครับในย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับเพื่อหลีกเข้าทางสองนะครับ ให้ขบวน ที่สามห้าห้านะครับสามห้าหนึ่ง แล้วก็ขบวน สี่ศูนย์นะครับ ด่วนพิเศษที่สี่ศูนย์นะฮะสุราษฎร์กรุงเทพแล้วก็ขบวนด่วน ที่แปดสามนะครับแล้วก็ด่วน แปดห้านะครับผ่านไปก่อนนะครับตัวเองถึงจะได้เดินเครื่องต่อนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ